สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง <laughs> ตาโปลกโปกมึงลูกค่ะกินมาม่าหลายแบบเมื่อคืนนี่ เพิ่งตื่นค่ะ นอนนาเด้อค่ะมื้อนี้นอนในเต็นท์นี่ล่ะพุ่นเบิ่งหลานๆก็สิตื่นแล้วไปพุ่นนี่พุ่นค่ะเสียงแม่ไปจัดการอยู่พุ่นละได้ยินแต่ว่าปลาน้อยปลาใหญ่อยู่ค่ะ อินตื่นหรือยังครับ สวัสดีครับก่อนหน่อยเร็ว
ครับ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงมานอนนาน่ะ เอาบอกท่านผู้ชมสิ ฮะ หันมาดูกล้องก่อนเนี่ยเป็นยังไงครับมานอนนา
นอนนอนแล้ว
สบายไหม
นะ นอนแล้วนี่ไม่สบายอ่ะ
<laughs> แม่จะพามานอนนี้เดือนหนึ่งนะ โอเคไหม
แม่อยู่ไหน
ป่า ไปดูปลากันปลาอันนี้อะไรเนี่ย โชคดีกับ YouTube เหรอไหนโชคดีตัวไหนโชคดี ไปพี่น้องหลานก็ตื่นละค่ะไปเบิ่งป่าเพิ่นเริ่มตั้งเครื่องตั้งแต่เด็กๆพุ่นค่ะแล้วเริ่มพักผ่อนเนาะค่ะ นอนเด็กก็มู่ พุ่นพี่น้องเต้นเฮาค่ะสามเต้นนอนทั้งรถพี่เอกนะค่ะพี่ พุ่น ไปค่ะไปเลย
ไปตก
พุ่นน้องเฮาพี่น้อง
ตกปลา
น้องเฮาอยู่พุ่นเด้อค่ะ ไป เบิ่งน้องกัน
นี่ครับ
บกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
บกแล้วครับ
เอาแต่เด็กๆเลยค่ะคุณนะ เราเบี้ยวลุยเอาหำขอบก่อน
เพราะว่าปลามันเขา
ปลาหลายอยู่หน้าท่อพุ่นค่ะ
ไหนครับ โอ้หลายหลายครับปลาคอล้วนๆปลาคอล้วนๆต้อมไม่ต้อมไม่ต้อมไม่
พี่น้อง ไปต้อมนี่กัน
โอ้มีแต่บักงามๆครับ เฮียเฮ้ยมันจับเลยเฮ้ย พูดนะครับพูดนะพูดนะ โอ้บักดีมาไง พูดนะครับ
โอ้ มึงรู้พี่น้องกูนะ ยังรีบๆมาเบิ่งกูน่ะมันมีมาตัวนึงกูน่ะ
แมนพูดดิ
โอ้เดี๋ยวเอาซุ่มกัน
เอาเลยเอาเลย เอากระมังก่อน จับเลยนะว่าเบี้ยวพูดนะ
โอ้มึงรู้พี่น้องมึงรู้
เอาเลยเอาเลย
นี่แหละโอ้
สองคนครับ
ครับพี่น้องใส่บิ๊กใส่บิ๊กโอ้ พี่
พูดนะเต็มเลยครับ
มาให้กันกูน่ะ
โอ้
โอ้นี่เด่น กูน่ะกูน่ะโอ้เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้
เอาเลยเอาเลย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้
น้องมึงใส่ครับ
โอ้บาเบียวโอ้
เบิ่งแขนกับมันปลาครับ
เอาเลย
เบิ่งพี่น้องกูนะ ปลานะกูนะตัวนึงน่ะย้อนโอกกูนะ กูนะ เดี๋ยวมาแล้ว มึงลุกค่ะ กูนะกูนะกูนะ จับมากระไหลเติบละ มุดดินอีก กูนะ อ๋อตัวหนึ่งอยู่ถึงปุ่นค่ะ คุณตัวหนึ่งก็เยอะถึงปุ่น หมดบ่ ผ่อนละค่ะ เบิ่งพี่น้องพูดนะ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  พูดนะ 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 โอ้ น้ำบ่ขึ้นแล้วเปล่า
นี่เอาเลยพูดนะ
ไม่ได้เก็บปลาที่นี่ไม่เนาะ
เต็มเลยเต็มมาดิ
ค่ะ
พูดเลยโอ้โห
งาม ปลาตองนี่เนี่ย เออลืมเอาปลาตองด้วยคุณเนาะ โอ้
โอ้ใส่บิ๊กแล้ว
ตามตัวนั้นจ้ะ
โอ้ใส่งาม อยู่ปะ โอ้
เอาอยู่ฝั่งเดียวเลยเถอะ
หมูหัวกะโหลกนี่มันลงมาทอนน่ะ
มันมองอยู่หมองเดียวเลยเด้ลงมาแล้วเด้มันลงมาน้ำหนัก
มาเบี้ยวอะไรลงมา ไหลน้ำมาเบี้ยว
เอาหน่อยเก็บเอาเลย
นี่เฮ้ยนี่ตัวนึง นี่เฮ้ยตัวนึงข้างหลัง สองสองกับสอง
อุ้ย
ระวังไปใกล้ๆนะเด้อ
อึ๊บเอาละตึ้ง โอ้โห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 โอ้บาง ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ปะ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่
สักวังนึงตายอยู่วังนึง
โอ้
ใส่บิ๊กครับใส่
อะไรอยู่อะไรอีกนะ
เอาตัวเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอพี่ตัวนึง เห็นป่ะตัวนึงอ่ะ
เดี๋ยวกระมังเดี๋ยวอย่ามาด้วยนะปลากระไหล ปลาหน่อยใช่พี่ กูน่ะปากกาน่ะ
เอาเลย
แล้วมาเสียปากกานั่น กูน่ะ
เออลาปากกาเขาเลยเอาเนี่ยปากคอนเบี้ยวเบี้ยว นี่ตัวนี้
โอ๊ยมันเอาอีกแล้ว
เออหันละ
นี่
ห้วยสักซุ้มสักคนไปถึงผา เขาวะเออโอ้เอาจะมองเดียวเลยตัวนี้
กุ้งนะอ่อนสอนกุ้งนี่นะ
พี่เนี่ยเหรอ
จอนเราได้มายังล่ะ
ต้องหากระบะไม่มันลอย
โอ้โหหลายเลย
พี่เหรอพี่อีกสองตัว
กุ้งหลายคักหลายแน่
กวนน้ำไปความเออ ให้เขาควานเลย เอามาดูสักซุ้มไหม สักซุ้มไหม มาอยู่ ปลาดุกตัวงามดีดิ
ต้องใส่วิสามันครับ
อัน
เดี๋ยวละลาย
เดี๋ยวเธอสองตัว
ล้อโบกหลายบ่ได้ค่ะเพิ่นสิมุดตม
ดูเขาเส้นกันเลยป่ะ
ใส่น้ำพี่ใส่พี่
โอ้ยปลาดุกนะครับพี่น้องใส่ไงนะครับ
โอ้ปลาดุกงามครับ ว่าหันตองไม่ได้ปลาดุกได้อยู่กว้างกันนะ ขวดน้ำเลยพี่เหือ พี่นะครับตัวปลาดุกตัวปลาคอเห็นไหมโคโลเพียอีกนะเถอะสอง
เนี่ยอยู่ในนี่ มันไม่เต้นออกไปเลย
นี่ หมอปากกานั้น ไอ้โอ้มองเดียวครับ
มองเดียวพี่น้องมึงดู
นี่บอเบอร์สานะ
วงเดียวค่ะ ว่ารู้ล่ะเนาะ เดี๋ยวมันมุดอยู่ในนี่
น้ำนี่บบุกครับ ไป ขวดน้ำเลย โอ้ไปยังไง โอ้สลิดใหญ่เหรอ
สวยใจครับ
นี่นะ
ไปยังไงครับพี่น้อง
ไป ขวดน้ำนั้นนะเหรอ
อีมาลงไหม
เอาเลยพุ่นแยกให้พุ่นไว้เออ
โอ้นี่น่าสวิงมาตักเอาเนี่ย ไปเอาหมาอยู่นะ เก็บเข้าไปเนี่ยกันปลากระเดิด ทำอะไร ปลาคอน้อย
เอาลูกปลาครับ
น้องปลาดุกเด้อ
แล้วปลาดุกหมดแล้ว
มันมนหมดแล้วบ่
หมดแล้วครับ
แม่มาเก็บบักหอยแม่
เอ้ย
<laughs> เบิ่งก้อนปลาดุกนะเนาะ ไปเอาอะไรเก็บเลย
โอ้โหปลา
รอเก็บไปเลยค่ะ คุณอ่ะปลาหนังเพื่อนหน่อย
เพิ่นขึ้นเทิงไปแล้วปลา
ปลาหรือว่าเก็บเป็นสายบอกน้องก็เอามาล่างก่อน
เบิ่งปลากระเดิดด้วยน่ะ
เก็บปลาเนี่ยเก็บปลาเนี่ย เออเก็บปลาออก
ดูนะดูนะ
ไป
กระเดิดแล้ว
ทีนี้ครับเริ่มโบกแน่แล้วครับ แต่ปลาคือมิดแท้พวกนี้
ปลา
มันหมุนตมครับตมลึก
ปลาโบกมันจะมุนมนตมเนาะพี่
ตมลึกครับ
ดูสิแล้วเนี่ย
เธอต้องเบิ่งดีๆด้วยนอนแรงๆเลยดิ
มันเลยเงงอยู่นี่เบิ่งดีๆเลย นี่เก็บเอาปลา ปลาเล็กปลาน้อยกับไปเฮ็ดเองหมดเลย
ไปยัง
ปลาเข็ง
พี่น้องเบิ่งอันนี้ครับนี่เถอะมาไหม
ปลาดุกต้นน่ะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เดี๋ยวคือเขาจับเสียนเนี่ย
เสียนบ่เสียนบ่
โอ้ย
โอ้ยอยู่บ่อยู่ครับ อยู่บ่นี่ตัวนึงข้างหลังไป
บ่อยู่
นี่ไปละปลาดุกนะ ที่ถึงเถอะมุน
โอ้มันสิบ่ได้ก็ได้
ไปยัง
เอาอีปุก
ไปปุกขึ้นมา โอ้ปลาดุกครับ ปลาดุกมีหลายครับปลาดุกหลายอยู่ปลาดุกหลายอยู่ คุณครับ
ว่าเอาสวิงหน่อยก่อนนะเนี่ยว่าจะลงมาตอนไหนบ้าง
ไป
เออปลาขึ้นไปก่อน ปลาคอนี่หลายอยู่ค่ะ
เอาขึ้นไปขังกันครับมันจะไม่แค่นตม
ไปขังก่อน มันจะตาย
เอาอยู่บวกเดียวครับมันลงไปทอนกันเนาะ
แต่ว่ายึดถึงกับที่มีอยู่เด้
เก็บเอาจนเบิดแล้วเธอไม่ต้องเฝ้านี่เธอปลาขาวอีปุ๊กอะ อะไรงามๆนะเห็นแต่สันหลัง โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกเฮ้ยคุณอะคู่นึง คุณนี่ไม่ไหลไหลมาแล้วคุณ3 4โอ้ปลาดุกกระหลายครับ
ผมว่ามีอยู่เนาะ
มีมันต้องเฝ้าเขา หาไปเรื่อยๆเพราะว่าเขา ได้เหมาเพิ่นแล้วครับ
เมาแล้วเอา
เอาเพราะว่าค่าน้ำมันค่าอย่างเขานะครับ เดี๋ยวปลาดุกไหนมาต้องเธอต้องใส่ซุ่มซักเอาซักเอาเลย เห็นมาปลาดุก
ปลามีถูกหล่องอยู่ดิ แต่เพิ่นไม่ยอมลงไป
มากหลายครับเนี่ยลงตม
ตื่นเช้ามาก็ไม่ลงตมกันติ เหลมข่างไปก่อนได้นี่ค่ะ
เลี้ยมข่างกัน
แต่ว่าล้อเพิ่นโบกก่อนพุ่นน่ะ
โอ้บอกนั่นไงพูดอะไร
คือป่าอีกแล้วป่ะ
ไปยัง
โอ้ปลาเข็ง บ่อนใหญ่แท้ โอ้
สองตัวครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่อนไง
นี่ครับเป็นมาปลาคอ
ไปขึ้นไปจนได้
คนขึ้นมาหลายตัวอยู่เบิ่งนี่พูดดิเห็นแต่หัวเถอะคุณ
มึงดูกำลังขึ้นต้นไม้กับหมี
ขึ้นต้นไม้มีนี่
หนึ่ง
ลูกขึ้นต้นไม้ครับพุ่นน่ะ เพิ่นจะขึ้นไปถึง โอ้ต้องมาหาน้ำอุ้มเบียนครับพุ่น
เมน
พุ่นหมุนเข้าไปไหนพุ่นละ พุ่นนะครับเห็นไหมครับตัวปลาคอ
ปลามนเนาะ
เอาเลยครับพี่มาเอาเลย
เดี๋ยว เก่งกระดอกวะ
ขึ้นต้นไม้มันดิ เฮ้ยน่ะเอาจับไปดิเอา เอาไปเลยปากกา
ค่ะ
สอง มาโจกตีนนั่นตกใจท่านโอ้ปลาคอกันนี้แล้วคุณ
ไปแล้วตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ย
ยังไง
ไปยังเถอะ
ยังมาไปยัง ดูนี่เหรอ โอ้ยเด้เด้
ไปยัง
คอ
นี่
แต่ว่าเดี๋ยวสาวอีกก็ยันมันเป็นปลาแต่ว่ามันปลาคออยู่ บอลก็ปลาเข็งนะ นี่ตัวเดียวกัน
เออ
เดียวกันค่ะ
นี่ไป คุณนี่เปิดไปยังไงผมรู้อยู่
เนี่ยมันเด็ก
ต้องงมน้ำขอบๆที่เนี่ยปั้นขึ้นฟัง
ฟังเนาะ
นี่ไปยังไงโอ้ไกลไง
บ่เป็นตัวนี้ดิเป็นบวกนี่นะ
บวกไหนเธอเนี่ยมานี่
หอยพร้อมด้วยค่ะ นี่แหละบวกนี่แหละ เนี่ยมาปุ๊บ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 
โอ้ปลาดุกอ่ะ นี่เป็นปลาดุกปะเนี่ย โอ้ไปแล้วไปแล้วปลาคอ
บวกเลยบุ้มบอลปุ๊บปุ๊บปุ๊บตลอดเวลาดิ นั่นน่ะ บวกนี่
บอกหอยไง
เด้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 
นี่แม่นบวกนี่มาเที่ยวบ้านน่ะ
บอหรือว่าดุกนี่นะ ต้ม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 อยู่นี่
โอ้ บนตัวน้อยตัวเนี่ย อยู่
เอาอยู่
โอ้
น้องกูนะ
มาได้มาพูดอีกตัวนึง นี่
เต็มเลย
เต็มคลองแล้วมาตัวเดียว
นี่แหละบุกบุกบุกอยู่นี่
เนี่ยมึงอีกเถอะ มีอีกมันหมุนเด้
โอ้ยไปยังไปยังนี่
ไปยัง
มาดู มาปะ
ตบหูไว้ตบหูไว้
โอ้ยบ่แม่นอยู่อีกตัวนึง
อยู่ไส
อยู่หม่องเก่าเลย เอาดูปลาดุก
ดุกดุกดุกครับดุกดุกดุกอึ๊บโอ้หนักก็เนี่ย
ตะกี้ตม
อยู่ไส
อีหลี โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาเท้าออกก็ไม่ได้ อุ้ยน่ะติดละ
ถึงแล้วป่ะ
ไม่ได้ล็อกละนะ
นี่ครับ
สุกค่ะ
มันเป็นอยู่ตัวนึงป่ะ มาเก็บมาเก็บเถอะต้องสามตัว
โอ้ย
โอ้ปลาบืนคือเถอะมึงตัวไหนนี่ผงมึงตัวไหน
เฮ้ยนี่ยังนี่
ยังเข็ง
โอ้น้ำหูเลย
นี่เนี่ยตัวนึงอ่ะปลาดุกนะ ดุกดุกคอไหนลงมาแล้วปลาดุกปลาดุกนี่นี่
นี่
ดุก
ละ
นี่ครับนี่ เมียนโอ้โหน้ำมันเหลือสองสาม
คอ
ไหนบ่นั่นแหละ วิสามานลืมละ ลืมวิสามานละว่าได้ทาป่าโดน
โอ้โอ้ไอ้เนี่ย
เห็นนะ กองอยู่มึงเดียวเบิด
ตัวนี้หาหัวบ่เห็น
ปลาดุกอยู่หมองนั่นแหละผมเนี่ยเธอยังไง
อ๋อหิวลูกแต่มาตักเอาว่าปุ่น
นี่อยู่แล้วครับ นี่อีก นี่ครับฝูงนี้ เนี่ยอยู่บ่
สิว
อยู่ครับอยู่อีก
มาพี่น้องมาเบิ้งค่ะ
อยู่อีกครับอยู่อีก
2,000ปะ2,000เป็นยังไง
โอ้เธอเต้นขึ้นกันเถอะคุณ
มาประเดินที่นั่นเดี๋ยวเดี๋ยว หาหัวก็บ่เห็นหรอก
ตัวนึงมันอยู่บ่วงบวกนั่นแหละนี่แหละสองสามตัวมันนะ
เบี้ยบัดลงมาเอากับอันเนี้ยตักกับเขิงน้อยๆที่เมื่อคืนนี่น่ะมานำได้เด้อ เขิงน้อยๆกับเนี้ยตักอยู่บางล่างปลาละ
นี่ อยู่อีกปะเพราะว่าอยู่หม่องนี้แหละหลายตัวอยู่ดิบวกนี่ เบิดแล้วปะ พอลงปุ๊บลงกันนะ
เหยียบยังอีกแล้ว
เหยียบอีก
นี่เสียงของเทพปะนี่ เสียงเหยียบเอา อ๋อ หัวอยู่กับดินเลย
จนแพ้
เอาหัวตัวเนี่ย ตายปลาเขาจะน้อง
ไปยัง ปลาดุกวะ โอ้โหเหยียบปลาดุก
เสียงเหยียบ เสียงเสริมนี่เสียงเหยียบ สันพุงนี่ เบิ้งขอยจะร้องเขาไปนี่นี่แล้วเนี่ย
ว่ามันแม่นล่ะนี่ครับพี่น้อง ปลาคอเห็นมั้ย
มันอยู่นี่นี่ก็มีว่ะ
เลาะเบิ่งนี่
ใช่ล่ะ โอ้
แม่นปะนี่โอ้หมุนดี
ทหารเนาะ กูด่า
ครับ
พี่น้องว่าอยู่ในนี่มันสิหลายจังใดเนี่ยเนาะ เอาละเดี๋ยวค่ะพี่น้องก็เสริมกับหาพี่น้องเก็บเนาะค่ะเดี๋ยวหาเก็บอีกแล้วค่ะปลากระส่วนนึงเอาขึ้นไปล่างเนาะมันขึ้นยากกันสิอันพี่น้องก็เห็นอยู่ดอกเนาะค่ะในกะละมังนึงล่ะบัดเดี๋ยวเสริมเก็บเรียบร้อยแล้วก็สิพาพี่น้องสรุปผลเบื้องผลค่ะผลหมุนปลากับมีแล้วบัดนี้
แสดงว่าปลาไหล
ถือไว้แล้ว
โอ้
ไปพี่น้องวันนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สักนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวสวัสดีครับ
และเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ